มาต่อกันที่เรื่องราวของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันสิบหก กันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะบริษัท Organizer ยักษ์ใหญ่ของโลกอย่าง Filmmaster เขาออกมายืนยันแล้วค่ะว่าเขามีความพร้อมในการจัดพิธีเปิดโอลิมปิกปีนี้มากๆ แล้วก็พิธีเปิดเนี่ยจะยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเลยล่ะค่ะ อีกเพียงไม่กี่วันพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกเกมจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยจะจัดขึ้นณสนามกีฬามาราคาน่าเมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลค่ะ โดยพิธีเปิดในครั้งนี้จัดขึ้นโดยบริษัท Organize ชื่อดังระดับโลก ที่เคยจัดงานใหญ่ๆมาแล้วหลายงาน ไม่ว่าจะเป็นพิธีเปิดฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก พาราลิมปิกเกมที่กรุงลอนดอนปี สองพันสิบสอง หรืองานครบรอบ ห้าสิบ ปีของวันรัฐธรรมนูญที่ประเทศคูเวต ก็ได้ออกมาแสดงความมั่นใจว่าจะนำเอาวัฒนธรรมที่แตกต่างจากกีฬาโอลิมปิกในครั้งก่อนๆมาแสดงให้ทั่วโลกได้เห็น โดยคาดว่าจะใช้การเต้นแบบแซมบ้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพิธีเปิดในครั้งนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของนายแอนโตนิโอ อาเบเทอร์ ซี อี โอ ของ Filmmaster กันค่ะ
Now it's, uh, it's becoming really a great show, and uh, it's a unique opportunity for uh, the country that uh, uh, hosts the, the event to show uh, their cultures, uh, their values to, the, to all the world, because uh, uh, people has to, um, have to understand that uh, we are creating a show that uh, uh, has to be able for, for uh, viewers uh, that will be in Korea, for kids in U K, for grandmothers in, uh, in Asia, people in U S. So we have to do something that uh, has to work for all the people, uh, all the tastes. So it's really something that, uh, from my point of view, is the biggest event in the world.
แม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะ Filmmaster จะประสบปัญหาเกี่ยวกับการจัดงานในเรื่องของงบประมาณที่ลดลง ซึ่งถือว่าเป็นงบประมาณที่แตกต่างจากการจัดงานกีฬาโอลิมปิกที่กรุงลอนดอนหรือกรุงปักกิ่งเป็นอย่างมาก แต่ก็ทำใจยอมรับและเชื่อว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ดังนั้นงบประมาณก็จะผันตัวตามเศรษฐกิจด้วย แต่ก็ยังเป็นความท้าทายที่จะทำงานออกมาอย่างดีที่สุดด้วยงบประมาณที่จำกัด เหตุผลที่บราซิลต้องตัดงบประมาณของพิธีเปิดลงเนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจถดถอย โดยเมื่อเดือนที่แล้วผู้ว่าการเมืองริโอเดจาเนโรได้ประกาศสถานการณ์ภัยพิบัติทางการเงิน นอกจากปัญหาเศรษฐกิจแล้วบราซิลก็ยังประสบปัญหาเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของไวรัสซิก้าที่นักกอล์ฟชื่อดังอย่างเจสันวันก็ติดไวรัสดังกล่าวด้วย อย่างไรก็ตามทีมงานที่จัดงานพิธีเปิดการแข่งขันก็รู้สึกมั่นใจว่ายังไม่มีอันตรายใดๆร้ายแรงจากเชื้อไวรัสนี้ สำหรับพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในครั้งนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยอาสาสมัครเพื่อร่วมแสดงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คน และดอกไม้ไฟเพื่อเฉลิมฉลองอีกกว่า สามพัน กิโลกรัม รวมถึงแสงสีเสียงอีกมากมาย เพื่อแสดงถึงความยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงค่ะ
พิธีเปิดโอลิมปิกนี่เป็นอีกหนึ่งสีสันที่หลายคนจับตามองจะดังไม่ดังจะเด่นไม่เด่นจะปังไม่ปังอยู่ที่พิธีเปิดเลยนะคะเพราะว่า
อืม อืม
เจ้าภาพเนี่ยจะจัดทุกอย่างของดีของเด่นในประเทศมาโชว์ในงานนี้ แล้วก็พอมีเรื่องของเศรษฐกิจที่บราซิลอย่างที่ทราบกันนะคะ
ค่ะ อืม
ก็หลายคนก็ตั้งข้อสังเกต เอ๊ะ มันจะยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเจ้าภาพปีที่ผ่านๆมาหรือเปล่า
<chuckles> อา
แต่เขาก็ยืนยันแล้วว่ายิ่งใหญ่แน่นอนแม้ว่าจะงบประมาณน้อยนิดแต่ก็ใช้อย่างคุ้มค่า
อืม ค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าโอลิมปิกครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างอาจจะเรียกได้ว่าเป็นโอลิมปิกที่มีปัญหามากที่สุดครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ
นะคะ
เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปว่าด้วยปัญหาต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ตั๋วเข้าชมการแข่งการแข่งขันเนี่ยก็ยังขายไม่หมด
อืมยังเหลืออยู่เลย
ใช่ ตั๋วเข้าชมพิธีเปิดก็ยังขายไม่หมด หลายคนก็เลยบอกว่าเนี่ยถือเป็นความล้มเหลวครั้งหนึ่งของการเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกเลยก็ว่าได้
อืม อ่ะเดี๋ยวรอชมการจะมีขึ้นนะคะ
อืม
พิธีเปิดวันที่ ห้า สิงหาคมที่จะถึงนี้
ค่ะ
นะคะ